อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนอินโทรเพลง หัวใจหนูว่างนะครับ ของกระต่ายพรรณนิภานะครับ อินโทรจะมีอยู่สี่คอร์ดหลักๆนะครับ คอร์ดที่หนึ่งเป็น D minor เซเว่น นะครับ คอร์ดที่สองเป็น B flat นะครับ ให้เราปล่อยนิ้วก้อยออกเป็น จะได้ B flat sus ทู อ่า คอร์ดที่สามเป็นคอร์ด F คอร์ดที่สี่เป็นคอร์ด C นะครับ อ่า จะเป็นการเกานะครับ ช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง B flat หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง F หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง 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 อ่า อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อินโทรเพลงหัวใจหนูว่างนะครับ กีตาร์เพราะดีครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไปแกะเล่นกันดูนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ